ป้ากดหายพี่ป้ากดหาย เฮ้ยหยุดก่อนหยุดก่อน
ป้า ตัง
ให้ลงไปผัก ไปยอมดิพี่มินกัน ไปอยู่พี่ดูไป
เดี๋ยวโบน่าจะไปไหน อ่าโอเคให้โบนัสไปแล้วดิโบนัสไปแล้วโบนัสไปแล้วโอเค
รู้แล้วรู้แล้ว
เลี้ยวเลี้ยวขวาพายซ้ายพายซ้ายเออ เสียฟอร์มมากคันนี้ผู้ชายไป เล่นบอลหน้าโบ๊ทกันเหรอ เล่นบอลหน้าโบ๊ทกันเหรอ น้ำหนักอ่ะคนโตอยู่ข้างหลังเออ
งั้นผมต้องอยู่ข้างหน้าดิเพราะผม
ตัวเล็กอยู่
เผลอๆเรือเขาคว่ำ
ป้าไม่พายโดนหน้าแล้วนะ พายมา พายมา เฮ้ย เราขึ้นไงทีเนี้ย เอาขึ้นทีละคนขึ้นทีละคน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่ามาขึ้นเลย ต้องนอน ลูก ปอเข้าถึงแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ก็อย่าไปไหนพี่บอม เออ เออ ไปก็ได้เปลี่ยนทิศทางไปหน่อย
ตังขึ้นดีๆ
เอ้ยผมผม
ระวังไม้โดนหน้า
เปลี่ยนทิศทางนะ
ไปไหนอะ
ใช่ใช่
ตังใส่ตังใส่อย่าถอดนะ ใส่ชูชีพอย่าถอด
ไปข้างนี้ตังไปข้างนู้นไปข้างนู้นไม่ต้องสลับข้างก็ได้
มีมีมีหางเสือข้างหลัง มาทางนี้ดิมาทางนี้ ม้วนม้วนม้วน มานี่มานี่ มามาทางนี้
นี่ต้องทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้หลบ ใช้พวงมาลัยอยู่ หลบนะหลบหลบหลบ
ตังชูชีพไปไหนอะ